สวัสดีครับวันนี้มาร้านเกรซครับ แนะนำร้านหน่อยครับ
ร้านชื่อ Poppy Love ค่ะสีชมพูชมพู
ครับ ครับ
ทั้งร้านเลยเลี่ยนมาก
ครับไปพาแนะนำ
มีสองฝั่งค่ะ
ครับเดี๋ยวพาไปแนะนำไปเรื่อย
เอา
ส่วนนี้ก็คือสวนตุ๊กตาคิตตี้
ๆครับผมเบสเอาเลยลูก
ตี้
หวานแววค่ะ
เอาเอานั้นด้วยเอานั้นด้วย
อะไรครับ
สาหร่ายเยอะๆสาหร่ายเยอะๆสวย
อะไรครับ ใช่ หวังเหรอครับที่จะได้
ไม่
เดี๋ยวอะไรไหม
ผู้เบนเทน
น่ารักมากชอบ
อืม น้ำเข้าไหมครับ
เข้ามาในร้านเลยค่ะ
อ๋อสูงขนาดไหนได้ไหม
ไม่สักประมาณหลังเช้า
อ๋อ นิดหน่อย นิดหน่อย
นอนอยู่บ้านนี่กลับมาก็น้ำลดแล้ว
นิดหน่อย นิดหน่อย
ข้างหลังมันมีแต่ว่าเป็นตุ๊กตาหมดเลย
ไปร้านตาชูค่ะ
ตาช่วยแล้ว
มีมีมี
ชิชิมาโร่โอ้ย อยากได้
หาผู้ไม่เจอมีแต่เนี่ยสติ๊กเกอร์
ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์จูเนียร์น่ารักมาก
แพนด้า
<laughs>
นี่มาสำรวจอะไร
มาบ่อย มาบ่อย ร้านนี้มาบ่อย
คุณนี่ครับนี่คืออะไรครับ
ครับ เป็นโมบาย
พูดอย่างนี้นะ
เสื้อ
โอ้ยอย่างนี้ป่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้มันออกไปยังของออกไปเยอะแล้วปีใหม่
เดี๋ยวเจอกัน
ลง
ไปกดท้าย